ถึงเรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องผีครับ
หนัง
ใช่มันนั่งผีครับ ครับผม ใช่
พูดไม่ทัน
เอวาเป็นตัวแทนก่อน
ก็คือ นะเอวาเริ่ม
เอวาช่วยพูดให้เป็นประโยคเรื่องราวหน่อยเดี๋ยวมันไม่ได้คอนเทนต์ไม่ได้งาน
ได้ ได้ค่ะ ก็คือหนังเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของกลุ่มคนนะคะ ที่ทำงานในต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เตรียมตัวที่จะกลับบ้านที่ภาคใต้นะคะ แล้วก็เจอกับพูดได้ไหมว่าเจอกับคุณยายคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าเป็นใครบางคนที่จะมาทำให้เกิดเรื่องราวทุกอย่างบนรถทัวร์ VIP นี้ค่ะ
ดูจากหน้าหนังหลายคนจะลังเลว่าเอ๊ะมันจะเป็นหนังผีที่น่ากลัวหรือจะเป็นหนังผีที่ตลกอะไรอย่างเงี้ย
จะบอกเลยว่ามันมีมุกตลกแบบนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าบอกเลยว่าอันนี้คือหนังผีจริง ๆ ค่ะพี่ๆทุกคนไม่ได้เป็นหนังผีที่แบบไม่ได้ตลกเป็นหนังผีน่ากลัวเลยค่ะ ในความรู้สึกของหนู
อันนี้สะท้อนมาจากเรื่องจริงหรือว่ามีเรื่องจริงส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องในหนังด้วยไหมครับ
เห็นเขาบอกว่าอันนี้ก็อาจจะมีเรื่องจริง หมายถึงเรื่องจริงของการที่คนเดินทางแล้วเจอสิ่งลี้ลับอะไรแบบนี้ระหว่างทางอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือมีเรื่องจริงด้วย แล้วก็มี fiction ก็คือเรื่องที่แต่งขึ้นมาเสริมด้วย
พูดถึงความรู้สึกหน่อยครับที่ได้เล่นภาพยนตร์ครั้งแรก มันแตกต่างจากการอย่างเนทเองเป็นยูทูบเบอร์มาตั้งทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเล่นหนังเป็นยังไงกันบ้างครับพ่อเอวา
โอ้โห โอ้โห ก่อนดูก่อนโอเค
เอาเอวาก่อนก็ได้ครับ
ได้ค่ะ จะบอกว่ารู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะจริง ๆ แล้ว 5 ปีที่แล้ว วันนี้คือเป็นวันที่หนูทำละครเวทีตัวเองเรื่องแรกที่อากงลงทุนให้ 50,000 บาทจำได้ตอนนั้นที่เหมือนแบบทำละครเวทีเรื่องแรกแล้ววันนี้ก็เหมือนได้มามีหนังของตัวเองที่ทางค่ายอาริยาฟิล์มเห็นพวกเราแล้วก็เชิญพวกเรามานะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่เหมือนฝันเป็นจริง แล้วก็อยากที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วยค่ะ ที่แบบมีความฝันว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถที่จะทำตามความฝันได้ แล้วก็อย่าดูถูกตัวเอง แล้วก็อย่าให้คำพูดของคนอื่นมามีค่ากับเราค่ะ
อันนี้เป็นหนังของเอวาเองดูไหม
อะไรนะคะ
เป็นหนังของเอวาร่วมทุนหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ค่ะคนหลายคนเข้าใจผิดเยอะมากว่าเป็นหนังของหนูร่วมทุนจะบอกเลยว่าครอบครัวหนูไม่ได้ร่วมแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ เป็นหนังที่ทางค่ายอาริยาฟิล์มทำเองทั้งหมดแล้วก็เชิญชวนพวกเรามาต้องบอกกันว่าตอนแรกเขาเชิญชวนหนูกับพี่เนสก่อนค่ะ แล้วหนูก็เลยได้ชวนพี่แจ็คได้ชวนลุงโทนี่แล้วก็ชวนแบงกี้แล้วก็เหมือนชวนคนอื่นๆเข้ามาด้วย
ผู้จัดหนังตัวจริงเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ผู้จัดหนังตัวจริงคือคนนี้เลยค่ะ
ทำไมถึงแบบเลือกตัว เลือกนักแสดงมาลงตัวกันที่แบบพวกน้องเอวาอะไร
มา เข้ากลางเลยพี่
มาเยอะๆเลยเนี่ยตัวเล็ก
อย่างเงี้ย
ไม่บัง
มาข้างหน้า
เออไม่
ไม่ มันได้อยู่แล้วครับมันได้อยู่แล้วครับ
ได้เลยค่ะ
ได้
ยืน
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
ยืนเอา
อ่า
นี่เจ้าของตัวจริงค่ะ
เราจะเห็นหน้าไหม
อยู่แค่ตรงนี้ก็ได้
ได้ค่ะ
ทำไมถึงเลือกน้องมาแล้วทำไมถึงสร้างหนังเรื่องนี้ครับ
คือ ต้องบอกอย่างแรกคือค่ายอาริยาเราอยากทำสร้างตัวเองให้เป็นค่ายที่ผลิตหนังผีโดยเฉพาะก็คือถ้านึกถึงหนังผีต้องนึกถึงอาริยาฟิล์มแล้วก็เรื่องรถทัวร์ VIP เนี่ยที่เราเลือกเรื่องนี้มาเพราะว่าเราตั้งใจอยากได้หนังผีที่มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งคำว่ารถทัวร์หรือ การโดยสารรถทัวร์ตามช่วงเทศกาลเนี่ยคือทุกคนก็น่าจะเคยมีประสบการณ์หรือผ่านมาไม่ว่าจะเป็นช่วงสงกรานต์หรือปีใหม่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาลงที่รถทัวร์ VIP ซึ่งเราก็มองว่าเดี๋ยวนี้หนังเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้นักแสดงที่มีเบอร์หรืออะไรอย่างนี้แล้วค่ะเพราะว่ายูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยความสามารถเขาก็ มีเท่ากับนักแสดงเลย ซึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจดู acting ของแต่ละคนก่อน เพราะว่าทุกคนเนี่ยเต็มที่มาก แล้วก็ฝีมือไม่แพ้นักแสดงด้วยค่ะ แล้วการโปรโมทหรือการโฆษณาเนี่ยน้องๆเขาเต็มที่ทุกอย่างมากๆเลยค่ะ
คาดหวังกับรายได้หนังเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ขอสัก 10%ของยอด Subscribe ของแต่ละคนพอค่ะ
ขอถามความรู้สึกคุณเนสหน่อยครับยูทูบเบอร์
ได้ครับ
แล้วมาพลิกเป็นนักแสดงมันแตกต่างยังไงบ้างครับ
ได้เลย ก็คือ ถ้าบอกว่าไม่ตื่นเต้น อันนั้นคือโกหกคือตื่นเต้นมากเลยครับ คือตั้งแต่เด็กมันเป็นความฝันที่อยากจะอยู่ในหนังสักเรื่องหนึ่งในชีวิต แล้ววันนี้มันเป็นจริงคือตื่นเต้นมาก แล้วมันต่างจาก YouTube มาก ก็ใน YouTube เราสามารถกำกับเอง เราเป็นตัวของตัวเราเอง เราก็เล่นอะไรที่เจอ มันก็เล่นสดเล่น real เลยครับ แต่ในหนังก็มีบท มันมีต้องตั้งไฟตั้งกล้องตั้งทุกอย่างให้มันเป๊ะเลย ถ้าเล่นไม่ดีก็ต้องเล่นใหม่ เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่ผมกังวล คือว่าแฟนคลับทุกคนรู้จักตัวเราเองเป็นเนท พอเห็นเราในจอใหญ่เขาอาจจะคิดว่าเอ้ยอันนั้นก็คือไมเมนเนทมันไม่ใช่ตัวละครในหนัง เราก็เลยซ้อมเราก็มีครูการแสดงที่ช่วยฝึกที่ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เราเล่นบทดีที่สุดที่เราทำได้เป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นมากแล้วก็ภูมิใจมากเลยครับ ในทุกคนเลยครับ มันเป็นความสนุกเป็นสิ่งที่ไม่มีวันลืมนะครับ
อย่างเน็ตคาดหวังอะไรกับหนังเรื่องนี้บ้าง
หนังเรื่องนี้รายได้หรือแบบอะไรแบบเนี้ย
คือผมไม่ได้คาดหวังเรื่องรายได้ ผมไม่ได้คาดหวังเรื่องคือความคาดหวังมันผ่านไปแล้ว ความคาดหวังคือผมอยากเล่นเต็มที่ ผมอยากภูมิใจในตัวเองกับการแสดง แล้วภูมิใจในทุกสิ่งทุกอย่าง ภูมิใจในเอวาลุงโทนี่แจ็คทุกคน นักแสดงแบงค์บีทุกคนเลยครับ ก็เลยต่อไปนี้ไม่มีความคาดหวังที่เหลือคือกำไรนะครับ ไม่ถึงความสนุกความภูมิใจในตัวเอง ก็คือความคาดหวังมันครบแล้วนะครับ ผม happy มากเลยครับ
แต่ในเรื่องมันต้อง
ในเรื่องเรียกว่าเราเป็นพระเอกนางเอกคู่กับเอวาใช่ไหม
เออ
ใช่ว่ามีนักแสดงหลักมันมีหลายคนเลยครับ มีเนทเอวาแบงค์บีแจ็คแปปโฮลุงโทนี่ทุกคนเพราะเราอยู่ในรถทัวร์ด้วยกัน มันไม่ใช่แบบตามชีวิตใครคนหนึ่งแต่เราอยู่บนรถทัวร์ด้วยกันตลอดเลยครับ เพราะฉะนั้นทุกคนจะอยู่ตลอดเลยครับใช่
แต่มันต้องมาปะทะฝีมือ
แล้วความเป็นคู่รักเราในหนังจะได้เห็นอะไรไหม
ครับ อะไรครับ
ความเป็นคู่รักในชีวิตจริงในหนังจะได้เห็นไหม
ในหนังบอกเลยเราไม่ยุ่งกัน คือ เราไม่ชอบกันด้วยซ้ำคือผมจะรำคาญกลุ่มของเอวาเป็นกลุ่มนักแสดงเลยไอเป็นกลุ่มนักศึกษา ใช่
แล้วมันปะทะกันเป็นยังไงบ้างในผลงานในเรื่องนี้
ก็ ในบทก็ไม่มีการด่ากัน มีการชี้หน้าเลยครับมันก็มีหลายอย่างเลยครับ คือบนรถทัวร์ลองคิดดูถ้าก็ว่าคุณอยู่บนรถทัวร์กำลังกลับบ้านต่างจังหวัดไม่รู้จักคนข้างๆ แล้วเขาก็ พูดไม่ดี หรือเขามีตัวกินหรือเขาแบบตดเหม็นอะไรแบบนั้น แล้วเราต้องทน แล้วพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ มันยิ่งเครียดมันเริ่มด่ากันมากขึ้น มันมีปัญหากับรถ มันมีอะไรหลายอย่างก็เลยเราเริ่มเกลียดกันมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ แต่มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำให้เราทุกคนต้อง ร่วมมือกันแล้วก็ไปด้วยกัน ใช่ครับ
เอวาเป็นยังไงบ้างครับต้องมาปะทะคารมกับพี่เนทในเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ได้เจอนักแสดงหน้าใหม่แต่ละคนด้วยอย่างเงี้ยมันต้องทำการบ้านเยอะขนาดไหนครับ
จะบอกว่าการบ้านถ้าพูดจริงไม่ค่อยได้ทำเลยเพราะรู้สึกว่าทุกคนเก่งคือจริงๆไม่คิดว่าแบบลุงคนนี้หรือพี่แจ๊คจะเล่นได้หรือแบงค์ปี้จะเล่นได้แต่ทุกคนกลับเล่นได้แล้วก็เล่นดีด้วยค่ะในทุกแบบซีนที่เล่นแล้วก็รู้สึกว่าเรารับส่งอารมณ์กันได้ค่อนข้างดีก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าจริงๆการทำยูทูบเบอร์ก็เหมือนบางทีเราเหมือนได้ต้องใช้ energy เยอะอยู่แล้วการเล่นหนังก็เลยคิดว่าพอๆคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตอนที่รับบทกับพี่เนทก็รู้สึก ไม่ได้ยากมากแต่แค่ยากตรงที่เหมือนด้วยความที่เราแบบต้องทำงานด้วยกันก็จะมีแบบหลุดขำบ้างหรืออะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าบทที่เราเล่นมันไม่ค่อยได้ยุ่งกันเท่าไหร่ด้วยซ้ำคือเราไม่ค่อยชอบหน้ากันจริงๆ
คือเรื่องหนังผีมันอาจจะไม่ได้มีบทเยอะแต่มันต้องเน้น acting กับหน้าเป็นซีหน้าเป็นหลักก็เลยถ้าพูดถึงการบ้านของบทพูดมันน้อยแต่การบ้านของการซ้อมการฝึกให้อารมณ์แบบซื้ออารมณ์ให้ทุกคนเข้าใจอันนั้นแหละยากมากครับ
ใช่ค่ะที่ทำให้คนเชื่อในสถานการณ์ที่เราเจอจริงๆและให้คนดูรู้สึกว่าแบบเอ้ยเชื่อในสถานการณ์จริงๆอะไรแบบนี้ค่ะอันนั้นแหละที่ยากสำหรับเรา
นักแสดงคนอื่นๆนะครับน้องมิ้นเองมาจากสายเคป๊อปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็จริงๆก็อย่างที่เอวาบอกแล้วค่ะว่าคือของมิ้นเนี่ยปกติมิ้นก็แสดงบ้างอยู่แล้วนะคะพอมาเจอน้องๆตอนแรกบอกตรงว่าตอนแรกก็แอบกังวลเหมือนกันว่าเฮ้ยจะเล่นได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือกลับกลายเป็นทุกคนนะคะตั้งใจแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากเลยค่ะ
ผู้จัดเขาฝากไว้10แล้วพวกเราเป็นไงครับแต่ละคน
อ่ะพวกเรายังไง
อะไรนะครับ
เป็นไงบ้างครับผู้จัดเขาหวังไว้10รายได้จาก 10% จากของพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
ขอสัก1,000 ล้านก็พอครับ
ผมว่าไม่น่าจะเกินฝีมือพวกเราเท่าไหร่ครับใช่แต่ก็รอดูผลงานเพราะว่าเอาจริงทุกคนเต็มที่ฮะงานหินเลยแต่ทุกคนตั้งใจมากๆก็อยากให้เข้าไปดูกันก่อนแล้วค่อยว่ากันครับผม
ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ
พรุ่งนี้จะได้ดูแล้ว เอวาก็ได้
ฝาก
ได้
ปิดจบ
ก็ฝากดูด้วยนะคะ อยากให้ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ กับรถทัวร์ VIP ที่นำแสดงโดยยูทูบเบอร์ที่ทุกคนหลงรักนะคะ ก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆ เพราะว่าอยากให้ได้เห็นเราอีกมุมหนึ่งว่าเป็นนักแสดงไม่ได้เป็น character ตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อยากเป็นแรงบันดาลใจเหมือนเดิมให้ใครก็ตามที่มีความฝันนะคะ ไม่อยากให้คนอยากให้คำพูดของคนมาตัดสินว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้ไม่เป็นยูทูบเบอร์อย่าเป็นนักแสดงสิเป็น TikToker คุณอย่ามาทำสิอยากให้แบบเชื่อว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรมีความฝันอะไรก็ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็ขอให้ที่พวกเราอยู่ตรงนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนทำตามความฝันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม แล้วก็ขอให้ฝันของทุกคนเป็นจริงด้วยค่ะ
แจ็ค
ได้
หลุดแล้วเนี่ยคนเนี้ย
ฝากหนังหน่อย
หลับไปแล้ว
ก็หนังเรื่องแรกครับก็ถือว่าเป็นหนังที่ผมตั้งใจเล่นแล้วก็รู้สึกว่าได้ทำอะไรใหม่ ๆ ได้อยากลองอะไรที่ยังไม่เคยทำก็ เต็มที่ครับกับหนังเรื่องนี้ ครั้งแรกจริงๆ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ แล้วก็สนุกมากครับ กับการที่รับบทคนขับรถทัวร์นะครับผมแล้วก็เจอลุงเจอผมค่อนข้างที่จะสนิทกันอยู่แล้วกับคนที่แสดง ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ใหม่แล้วก็สนุกอ่ะโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับรถทัวร์ VIP นะครับ ติดตามได้ในโรงภาพยนตร์ครับผมขอบคุณครับ ลุงอ่ะ
น้องเล็กสุด น้องเล็ก
ฮะอ๋อเออครับ
เล็กเล็กสุดแต่ตัวใหญ่
เลยครับน้อง
ครับก็ ฝากด้วยนะครับภาพยนตร์รถทัวร์ VIP 33 ที่ตายตอนนี้เป็นรถทัวร์ VIP เฉยๆเนาะ ก็ฝากด้วยครับคือเรื่องนี้คือพี่ๆทุกคนเต็มที่มากๆ แล้วก็ผมก็ตื่นเต้นมากๆ เราก็เป็นนักแสดงน้องใหม่ แล้วก็ เรื่องนี้ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องที่ 2 แต่เรื่องนี้เป็นงานหินจริงๆ ได้เล่นกับพี่ๆที่มีชื่อเสียงหลายคน ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับฝากด้วยนะครับ ทุกคนเต็มที่มากครับขอบคุณครับ
ก็เป็นเรื่องแรกเหมือนกันครับ ทำอาหารอย่างเดียวเป็นแล้วก็ไลฟ์สดเป็นเขาชวนมาเล่นหนังนะฮะก็เลยมานะฮะแล้วก็ถือว่าทุกคนเต็มที่หมดนะฮะ ทุกคนเลยครับ อันนี้ก็แบบโอ้โห เต็มที่กันทุกคนเช้าเช้าทุกวันนะฮะทุ่มเทกับหนังมากก็ฝากด้วยแล้วกันครับรถทัวร์ VIP นะครับ5 กันยานะครับ ไปชมกันครับอย่าเพิ่งวิจารณ์นะไปดูกันก่อนบางคนตัดสินหนังไปก่อนแล้ว นะฮะอย่าเพิ่งตัดสินไปดูก่อน ลองเปิดใจให้โอกาสหนังไทยบ้างและหนังผีเรื่องนี้ผมบอกเลยครับว่า ไม่ผิดหวังยูทูบเบอร์ทุกคนตั้งใจทำงานมากครับ
ใจเย็นลุงใจเย็น
น้องมิ้นน้องมิ้นน้องมิ้นกับน้องแบงค์ค่ะ
ครับผม
เห็นว่าเรื่องหน้าจะได้เล่นคู่กันใช่ไหมคะวางไว้แล้วหรือเปล่าได้ข่าวมา
เป็นเราเป็นกลุ่มนักศึกษา
ครับผม ครับผมก็สำหรับหนังเรื่องนี้ก่อนเอาหนังเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทุกคนก็อย่างที่พวกพี่บอกเลยว่าพวกเราตั้งใจมากทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมมาดูนะฮะวันที่ 5 กันยายนกับการแสดงหนังครั้งแรกของพวกเราผมบอกเลยว่าน่าจะเกินคาดสำหรับทุกคนที่แบบประเมินเราไว้เพราะว่า ทุกคนเต็มที่มากครับแล้วผลงานออกมาผมคิดว่าดีแน่นอนครับผม
ค่ะก็อย่างที่ทุกคนได้ฝากไปแล้วนะคะ ก็คือความตั้งใจของพวกเราเนี่ยมันมีมากจริงๆอยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจแล้วก็ลองไปดูก่อนนะคะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวค่อยมาคอมเมนต์บอกพวกเรานะว่าเป็นยังไง
ครับ
ฝากด้วยค่ะ5 ธันวา
5 กันยา5 กันยา ครับผมก็
5 กันยาค่ะ
5 กันยาครับทุกโรงภาพยนตร์ขอบคุณครับ ไหนเอาพี่เบลล่ามา เดี๋ยวผม
ปิดท้ายปิดจบให้เลย
ปิดจบกับผมก็ได้
กับพี่มาริโอนะคะก็คืออันนี้มูเฮากลับมาจากทางภาคอีสานเนาะ
เป็นตัวแทนนักแสดงภาคอีสานครับ
ภาคอีสานจังไหนกะฝากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอีสานในด้วยจ้าทางภาคอีสานพุ่นละเนาะไอ้เนาะแต่ว่ากลับมาสนับสนุนมาเบิ่งหนังของเฮาแน่วันที่5 กันยายนนี่ด้วยจ้า
แล้วก็อย่าบอกว่ารถทัวร์อย่าเพิ่งลงนะครับอย่าเพิ่งมาด่าเราว่าจะเล่นได้เหรอจะสนุกเหรอโอ้ยพวกยูทูบเบอร์ทั้งหลาย นั่นน่ะสิ <laughs> ต้องไปดูครับ5 กันยายนรับรองว่าม่วนม่วนแล้วก็ร้อนแน่นอนครับ
ครับครับ
อินเสิร์ตแป๊บนึงค่ะ
ถ่ายรูปค่ะ
ประจำที่เดิม